สวัสดีครับ
จำได้ไหม
น้องสบายดีนะครับ
สุดยอดเจมส์ สบายดีแต่
สบายดีครับ
มันเปลี่ยนแปลงไปเรื่อยเลยนะตอนเนี้ย
อะไรเปลี่ยนแปลงครับ
ชีวิตอะ
ใช่ครับ ใช่ๆ
เจมส์คงเปลี่ยนเยอะนะ
โอ๊ย มีแต่คนบอกว่าเราเปลี่ยน <chuckles> โตขึ้นใช่ไหมครับ
ใช่
ครับ
ดูนิ่งๆอ่ะ พี่น้องชอบมากเลยที่ไลฟ์แล้วคุยเรื่องแบบไปเที่ยวหรืออะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ ที่ เอ่อ King Power ใช่ไหมครับ
ใช่ King Power แล้วก็อีกงานหนึ่งก็ดีค่ะ
ขอบคุณครับ
ที่ที่เกี่ยวกับ
ที่โกนหนวด
สุดยอด
Doggo เดี๋ยวจะมีอีกวันอังคารนี้มั้ง Estee ครับ
เหรอ
ครับ
ทำไมเขาไม่โปรโมทเลยคะ
โพรโมตแล้วครับ โพรโมตแล้ว
เหรอ พี่ไม่เห็น
ใช่ของ Lazada ครับ
เห็นไลฟ์เห็นไลฟ์บ่อยๆ ก็เลยมีของขวัญอันนี้มาให้ค่ะ
อะไรครับ
ผมเอาไปเล่นได้นะ
อ๋อ
ตั้งตั้งใจมาให้เล่นกับน้อง
<chuckles> ขอบคุณครับ
ค่ะ
ขอบคุณครับคุณน้อง
ค่ะ คุยอะไรอีกดี
ถ่ายรูปกันก่อน
ตื่นเต้น
ระหว่างนี้ก็คิดก่อนว่าจะทำอะไร ขอบคุณครับ
วันนี้แต่งตัวเป็นปุ้ม ใส่เอี้ยมมา
อ๋อ
เนี่ย ทั้งแก๊งเลย ตอนแรกอยากขอถ่ายหมู่ แต่ไม่แน่ใจ โอเค
ปุ้ม ๆ ๆ
พี่น้องเล่นเกมใช่เนี่ยถ่ายถ่ายทุกคนเลย
เยี่ยมๆ ๆ ๆ เยี่ยมเลย <chuckles>
ยอด พี่น้องเล่นเกมได้ด้วยอ่ะ ได้สามรางวัลเลยพี่เจมส์
โอ้โฮ เยี่ยมเลยครับ ให้ผมเซ็นให้ไหมครับ?
เซ็นได้ไหมคะ
ได้อยู่
อันนี้เจมส์เคยได้ยัง Citizen Kane อ่ะ
ได้แล้วครับ เคยได้แล้วครับ
ว่าจะให้อยู่ค่ะ อันนี้เซ็นสีขาวเลยไหมคะ
ครับ ได้เลยครับ
ขอบคุณนะคะใจดีจังเลย
ครับผม
คิดถึงมาก อ๋อ ใช่ มันเพิ่งเปิดวันนี้เลยค่ะ
เพิ่งเกิด
โอ้ยมีไลฟ์เอสเต้เหรอ
ครับ
ของดีอยู่แล้วซื้อแน่
ขอบคุณครับ มี เขา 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 เขาประกาศแล้วมั้งครับ ใน ในไอจีผมเห็นอยู่
ๆ อืม
เป็นไลฟ์ทาง Lazada อะครับ
นี่ได้รางวัลใหญ่ของ Citizen Kane ไม่เคยได้รางวัลเลยค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณนะคะ เดี๋ยวเขาคงให้น้องๆจะเซ็นอีก
ได้เลยครับ
ฝากฝากไว้ก่อน
ดูแลสุขภาพนะครับ แล้วเจอกันใหม่
อวยพรวันเกิดหน่อยเลยมาแล้วสิบแปดกันยา
วันที่เท่าไรครับ?
สิบแปด
สิบแปด กันยา
กันยาใช่
ขอบ สุขสันต์วันเกิดย้อนหลังนะครับน้องมีความสุขมาก
ครับ
ๆ นะครับ เจอขอให้สุขภาพแข็งแรง
ค่ะ
เจอแต่สิ่ง เจอแต่คนดี ๆ เจอแต่สิ่งดี ๆ นะครับ แล้วก็มีความสุขมาก ๆ ทุกวันเลยครับ
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณครับ
มันนานจนไม่รู้จะคุยเรื่องอะไร เพราะมันเยอะมาก ตอนวันเกิดก็ทำโปรเจกต์ให้เจมส์ค่ะ ที่เป็นการ์ตูนวันนี้น้องที่วาดการ์ตูนก็มา
ขอบคุณครับ
โอเค
ได้เลยครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณนะคะ